สวัสดีค่ะ ในที่สุดก็ถึงแล้วนะคะ บ้านพักต่างจังหวัดค่ะ อยู่ที่เมืองตูลูสนะคะ อยู่ที่ภาคใต้ของฝรั่งเศสนะคะ จะติดกับประเทศอะไรนะประเทศสเปนนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูรอบๆบ้านนะคะ <laughs> ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง ที่นี่ร้อนมากๆเลยค่ะ ฝั่งข้างๆบ้านก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะ เด็กๆก็กำลังเล่นกันอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูรอบๆบ้านกันค่ะ กูกู ลูกชายลูกสาวแล้วก็อานะคะ คุณอา <laughs> บายบายค่ะ สระว่ายน้ำค่ะร้อนมากเลยนี่ก็จะเป็นโรงจอดรถนะคะ ด้านหลังบ้าน อันนี้จะเป็นด้านด้านหลังบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถออยกับรถเนาะ ญาตินะคะ น้องสาว เดินไปดูหลังบ้านนะคะ เพราะว่าออยเห็นเป็นฟาร์ม แต่ว่าเขาน่าจะเป็นเอ่อฟาร์มข้าวบาเล่นะคะ ข้างหลังนู้นไกลๆนู้นก็จะเป็นเหมือนกับเป็น lake อะค่ะ ทะเลสาบ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นข้าวบาเล่ค่ะ แต่ว่าเขาตัดไปแล้ว แห้งมากเลยค่ะ ตอนนี้ร้อนร้อนค่ะ ร้อนมากๆเลย อากาศร้อนมากตรงนู้นไกลๆตรงนู้นจะเป็นเอ่อเป็นทะเลสาบนะคะ แต่ว่าตอนนี้น้ำลดค่ะ เดี๋ยวเดินไปดูอีกด้านหนึ่งรอบบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเย็นๆหน่อย โอ้มีหน่อไม้ด้วยไปหาหน่อไม้ <laughs> ด้านหลังบ้านนะคะ ด้านหลังบ้านก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปดู หน่อไม้กันค่ะหน่อไม้เต็มเลย แต่ไม่มีหน่อนะคะ มีแต่ต้นไม้ มีแต่ต้นไผ่ <laughs> ไม่มีหน่อไม้ หน่อไม้เต็มเลยข้างข้างหลังนี่เย็นเย็น เป็นยาวไปถึงนู่นเลยค่ะตรงนี้ก็เป็นด้านหลังบ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านหลังบ้านของญาติค่ะ ตรงนู้นตรงนู้นก็จะเป็นสวนผักเล็ก ๆ อยู่ข้างบนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านข้าง แล้วตรงนั้นก็จะเป็นสระว่ายน้ำค่ะ อันนี้บ้านก็สไตล์แบบโบราณเก่าๆนิดนึงนะคะ อันนี้ญาติก็จะรวมกันอยู่ตรงสระว่ายน้ำค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูในบ้านกัน โอ้เข้ามาในบ้านแล้วเย็นเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในบ้านนะคะ เป็นในบ้าน ก็จะสไตล์ออกโบราณนิดนึงนะคะ เป็นสไตล์แบบเป็นบ้านเก่าอะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทีวีโซฟานะคะ แล้วก็จะเป็นตรงมุมนู้นก็จะเป็นที่เอ่อเขาเรียกอะไรนะเตาเอ่อเตาผิงไฟ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นห้องหนังสือนะคะ จะมืดๆนิดนึงนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างมาดูห้องครัวกันค่ะห้องครัวนี่อยากนำเสนอมากเพราะว่าสวยมากๆค่ะ อันนี้คือห้องครัวนะคะ ห้องครัวแล้วก็นี่จะเป็นโต๊ะกินข้าว เป็นโต๊ะกินข้าวนะคะ บ้าน หลังนี้จะมีของแบบเอ่อตกแต่งแบบโบราณนะคะ เป็นของเก่าแบบสะสม พอดีญาติบอกว่าถ่ายเลยถ่ายเลยออยก็เลยเข้ามาถ่าย <laughs> พอถามเขาว่าเข้ามาถ่ายได้ไหมเขาบอกว่าถ่ายเลยถ่ายเลย อันนี้ค่ะ ห้องครัวก็จะน่ารักน่ารักนิดนึงนะคะ เอาไม่ไม่น่ารักดิแบบสไตล์แบบโบราณนิดนึงค่ะ ก็จะมีของสะสมอันนี้ที่แขวนนะคะ ประมาณนี้แล้วก็มีนี่ด้วยมีของของเก่าตรงนี้ก็จะเป็นที่ชั่งนะคะตาชั่ง ตาชั่งเก่า ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเตาเตาย่างค่ะ เป็นเตาไฟเตาอบเวลาเขาทำกับข้าวหรือย่าง หรือทำอันนี้ก็ทำเอ่ออบ ใช้ใช้เตาได้นะคะ ใช้เป็นเตาไฟใช้ปิ้งย่างในบ้านได้ แล้วก็จะมีปล่องควันขึ้นไปข้างบนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเป็นเก่าๆนิดนึงนะคะ อาจจะไม่ใหม่ไม่ทันสมัยมาก อันนี้สบายออยเลยค่ะ ไม่ต้องล้างจานเองมีเครื่องล้างจาน <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ส่วนตรงนี้ห้องน้ำออยไม่เปิดให้ดูเนาะเพราะว่าเป็นห้องส่วนตัว เอ่อตรงนี้ก็จะเป็นทางเดิน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเปียโนเก่าๆนะคะ เปียโนเก่ามากเลย แต่ยังเล่นได้อยู่ <laughs> ยังเล่นอุ้ยปิดดังไป อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนออยนะคะ ห้องนอนที่ญาติเตรียมไว้ให้ค่ะ เพิ่งมาถึงกันกระเป๋าจะรกๆนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ เป็นหน้าต่างหน้าบ้านเมื่อกี้นี้ อู้ย้อนแสงคลิปนี้ออยก็จะเป็นคลิปวิดีโอให้ดูบ้านเฉยๆนะคะ ก็บรรยากาศบ้านที่มาอยู่ออยก็จะต้องมาอยู่ที่นี่ประมาณเอ่อหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก่อนที่จะไปที่แคมปิ้งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อระเบียงนั่งเล่นนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นสระว่ายน้ำ อู้เสียงเด็กเล่นน้ำ คลิปนี้ออยก็ขอจบแค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ บ๊ายบาย